นะสวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MixSo นะฮะ ตอนนี้ก็มาเล่นเกม เที่ยงคืนสิบห้านาทีนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มเกมอะไรฮะ ใครมันทัก Facebook เนี่ย ก๊อกก๊อกก๊อก ค่ะ อะไรอีกเนี่ย เอาไว้เปิดประตู ใครคะ ไม่ทราบว่าใครคะ อ้าว งงเลยฮะ สงสัยเราจะหูฝาดไปมั้ง เก็บงานแล้วเข้านอนดีกว่า เข้านอนนะ เขาบอกให้เราไปเข้านอน เอาอะไร เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ เฮ้ย เงา เฮ้ย อะไรวะ ตกใจหมดเลยสัตว์ อ้าว คลิกที่เดิมก็มีแต่เสียงเดิม เข้าห้องนอนดีกว่า มันเสียงอะไรดังวะ เสียงโทรศัพท์ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย เงาใครเนี่ย แล้วนี่มันอะไรเนี่ย ฉันตั้งใจว่าจะเก็บงานให้เรียบร้อยก่อนเข้านอน เสียงนาฬิกาเดิน เอาออกห้องไง เก็บงานให้เรียบร้อย อะไรเนี่ย แปลกจัง ทำไมฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกใครบางคนจ้องมองอยู่นะ อะไรอีกแล้วเนี่ย ใครมันเคาะนักหนาวะ เจน อะไรเสียง ขอโทษนะคะ จำผิดห้องหรือเปล่าคะ นี่ไม่มีคนชื่อเจนค่ะ เงียบ หน้าต่างก็เป็นจุดๆ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เจน กูจะได้เก็บงานไหมเนี่ย ก็บอกเลยไงว่าที่ไม่มีคนชื่อเจน เอายังไม่เลิกอีกเหรอ โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ฉันคิดว่าฉันต้องโทรเรียกตำรวจแล้วล่ะ เรียกตำรวจ ตกใจเสียงโทรศัพท์นั่นแหละ อ๋อ โทรศัพท์หาย อยู่ไหนวะ โทรศัพท์ อ๋อ แล้วว่าใครมันนอนในห้องน้ำ เอา ไปห้องฉันมันเป็นบ้าอะไร โอ้ยเหี้ย นี่มันภาพอะไรกัน แล้วโทรศัพท์มันไปอยู่ไหน โทรศัพท์มันหายอะ อะไรนะ เผลอวางไว้ตรงไหนกันนะ มันดังอะไรนักหนาเนี่ย เก็บของก่อนเข้านอน จุดจุด ก็ไม่มี ไปเปิดประตู อ้าวตุ๊กตาตรงนี้หายไปไหนวะ ห้องน้ำแน่เลย อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นมีอะไรในอ่างอะ หายไปแล้ว เสียงหยุดไปแล้ว แต่ว่าเสียงมันดังมาจากทางไหนกันนะ นี่มันสวิตช์ไฟวะเนี่ย อู้เชี่ยเปิดไม่ออก เปิดโอ้ยของตกเลย จุดๆอะไรเก็บดิเก็บได้บ้าง อู้เชี่ย ต่อยอะไรนักหนาเฮ้ย ตู้ล้าวด้วย อะไรนะต้องการอะไรจากฉัน วิเลือดอ่ะ อ้าวเปิดไม่ออก ประตูมัน อะไรเนี่ยทำไมเปิดไม่ได้ เอาใครเอาใครพังกระจกห้องนอนต้องรีบไปดูฮะ กระจกห้องนอนโอ้ยเจอตกใจ โอ้ยขี้เลือด จุดจุดจุด ดูหน่อยดิ เดินไปเดินมาอยู่โอ้อยู่สามแบบตกใจตกใจ ชิโด เคลียร์งานดิ รออะไร ห้องน้ำอีกแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยห้องน้ำสีเลือด นี่มัน โอ้ยชินั่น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 อะไร กัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดเลือดออก โอ้ยชิตกใจ อยู่ไหนวะโอ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ นี่ไงโทรศัพท์ อ้าวไฟดับเลยเจน แกเป็นใครต้องการอะไรแกต้องการอะไรจากฉัน จุดจุดโอ้โหไฟดับ โอ้ยเชือกแขวนคอด้วยคุณโดนแขวนคอปะวะ ตุ๊กตาออกมาแล้วอะ ก็ยังไม่มีอะไร ประสาทแน่เลย อุ้ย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 ตุ๊กตาคอหัก นี่มัน เอ้ยอะไรนะมีกระดาษโน้ตวางอยู่ตรงนั้นอุ้ย ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจฉันเสียใจฉันจะไปหาเธอเอาเลี้ยวใครจะมาวะเนี่ย ต้องเป็นตาม อะไรวะเฮ้ยขึ้นไปทำไมอ่ะ ฉัน และเธอจะรัก และอยู่ด้วยกันตลอดไป bad ending จบแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะครับผมจ้าบ๊ายบายครับ